สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามแนวทางนะครับดาวโจนส์vip นะครับสำหรับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับ จากศูนย์ถึงเก้าก็คัดได้เหลืออยู่แค่สองตัวนะครับที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผล มันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลออกนะครับสำหรับแนวทางดาวโจนส์vip นะครับผมก็ไม่ได้ลงคลิปให้เนาะแต่ว่าผมไลฟ์สดให้ นะครับไลฟ์สดให้ก็ ก็มีสมาชิก เอฟ ซี เข้ามาดูประมาณสามร้อยกว่าท่านนะครับ นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ครับส่วน ลาวสามัคคีผมลงให้ไปเมื่อวานผมก็พูดไปแล้วในคลิปลาวสามัคคีนะครับส่วนนี้เป็นคลิปของดาวโจนส์นะครับ ส่วนช่วงเออ ลาวกาชาดนะครับส่วนลาวกาชาดผมไม่ได้ลงให้เนาะช่วงนี้ผมตามแนวทางอยู่นะครับก็ลองทำปรับสูตรอยู่แต่ว่าสูตรมันยังไม่เดินดีนะครับมันยัง หลุดนะครับผมก็เลยไม่ได้ลงแนวทางให้นะครับ เพราะว่าแนวทางหลุดผมลงไปนะครับท่านก็เสียตังค์นะครับ ฉะนั้น ก็เอาที่แนวทางที่มันเข้านะครับ ลงแนวทางให้ก่อนนะครับ ส่วนที่เหลือ ที่ผมยังไม่ได้ลงให้ก็ถือว่าเดี๋ยวผมปรับสูตรให้เสร็จก่อนนะครับถึงจะลงให้นะครับ มันต้องปรับเรื่อยนะครับสูตรมันไม่แน่ไม่นอนนะครับสูตรมันไม่มีสูตรตายตัวนะครับ พอมันเข้า สามสี่ รอบแล้วบางทีมันก็หลุดพอหลุด มันเดินมันก็หลุดนะครับ แต่ว่าสูตรมันเดินต่อเนื่องแค่เด่นวิ่งโลดเดินต่อเนื่องนี่มันมันก็ถือว่า มันยังใช้ได้นะครับแต่ว่าถ้าว่า มันหลุดสามรอบสี่รอบเนี่ยเราต้องปรับสูตรนะครับ ครับเรามาดูดาวโจนส์vip นะครับผลออก สาม สอง สาม เก้า สี่ ครับสาม สอง สาม เก้า สี่นะครับสำหรับแนวทางดาวโจนส์vip นะครับ ก็สมาชิกท่านใด ที่นำเก้าไปวิ่งไปโลดนะครับ ก็ถือว่ามาทั้งสองตัวเลยวิ่งเก้าก็ได้วิ่งสี่ก็ได้เรามาด้วยกันด้วยเก้า สี่ผมจับให้สองชุดนะครับก็เข้าเก้า สี่ตรงๆเลย ครับแนวทางนะครับ ก็มี เอฟ ซี ท่านได้อยู่เนาะนะครับก็คอมเมนต์อยู่ใต้คลิปเราสมัคคีนะครับผมก็ดีใจกับสมาชิกทุกท่านด้วยเนาะนะครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุด ก็นำการนำไปใช้ก็โปรดระมัดระวังกันด้วยนะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็อย่านำไปใช้นะครับถ้าวันไหนท่านมั่นใจ ที่มันตรงกับตัวที่เลขท่านชอบค่อยนำไปใช้ก็ได้นะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางในวันที่ วันที่สี่ วันที่สี่ นะครับเดือน เดือนสี่เนาะเทียบแล้ว เดือนสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ วันนี้ผมปล่อยแนวทางหลักเดี๋ยวผมแถมแนวทางให้สักสองแนวทางก็ลองเอาไปดูเนาะเป็น ของดาวโจนส์เหมือนกันนะครับก็ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ เพราะผมยังตามแนวทางอยู่นะครับ เป็นของ เอาแนวทางหลักเราก่อนเนาะนะครับสำหรับดาวโจนส์ ครับดาวโจนส์ vip นะครับ ก็ผลออกเวลาเที่ยงคืนสามสิบนาทีนะครับ เรามาดู ชุดวินนะครับชุดวินวันนี้ผมให้ที่ เจ็ดหนึ่ง หกห้าแปด เจ็ดหนึ่ง หกห้าแปด ส่วนเลขเด่น ได้เลขเจ็ดกับเลขหนึ่ง นะครับได้เลขเจ็ดกับเลขหนึ่ง ตัวเจาะนะครับนำหลักผมก็เจาะให้สามชุดนะวันนั้นผม ไลฟ์สดก็เลยจับให้น้อยที่สุดนะครับ วันนี้ก็เจ็ดหก เจ็ดห้า เจ็ดแปดนะครับแค่สามชุดนะครับส่วนสามตัวผมจับให้ที่ ห้าเจ็ดหก แล้วก็ หกห้าแปด สามชุดนะครับ สองชุดนะครับสามตัว ส่วนเลข ตัวเจาะ ก็เจาะให้สามชุดเนาะ ก็ตัวประกบมันมีสามตัวนะครับ ก็มีหกห้าแปด ส่วนเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งก็ใครชอบก็ จับนะครับก็จะเป็นหนึ่งหกหนึ่งห้าหนึ่งแปด แต่วันนี้ผมจับไปที่เลขเจ็ดนะครับ ตัวที่ผมชอบผมก็ชอบชุดนี้แหละ เนี่ย ชุดเนี้ย ส่วนชุดที่เหลือเป็นชุดรองนะครับเจ็ดห้ากับเจ็ดแปด นะครับ เรามาดู สองแนวทางเนาะนะครับผมจะเจาะให้เพิ่งจะลงให้นะครับแต่ยังยังไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไร ยังไม่ได้เต็มร้อยนะครับสำหรับแนวทางสองแนวทางนี้เนาะผมเพิ่งตาม นะครับตามได้สักสองสามอาทิตย์แล้วนะครับ ก็จะเป็น อันนี้ผมแถมให้ละกันนะครับแนวทางหลักก็ไม่ไม่ขาดเนาะ vip นะครับส่วนดาวโจนส์นี่ผมอาจจะลงให้บ้างไม่ให้ไม่ได้ลงบ้างนะครับ ถ้ามีเวลาผมก็จะลงให้นะครับ ดาวโจนส์สตาร์นะครับแล้วก็ ดาวโจนส์ Midnight เหรอ น่าจะเป็น Midnight เนาะ นะครับ อันนี้ดาวโจนส์ดาวโจนส์ Star แล้วก็ดาวโจนส์ Midnight นะครับ ก็ ก็ลอง ไอ ตามกันดูก่อนนะครับแต่ว่า ไม่ชอบท่านก็ผ่านไปนะครับ ส่วนเลขกำลังวันนะครับเลขกำลังวันผมเขียนไว้ข้างบนเนาะ เดี๋ยวผมให้แนวทาง เลขกำลังกำลังวันมันได้เลข เขียนไว้ไหนแล้วนะ และเลขตัวนี้นะครับ หกเก้า เจ็ดหนึ่ง นี่คือเลขกำลังวันนะครับ ของวันที่สี่ ซึ่งผมก็แนะนำเสมอนะครับว่าถ้าว่าใครเล่นดาวโจนส์ให้ใช้ตัวนี้นะครับ นี่คือตัวประกบ ถ้าว่าท่านมีเลขเด่นนะครับเลขเด่น สำหรับแต่ละแนวทางอย่างแนวทาง สตาร์ท่านได้มาตัวหนึ่งท่านก็เอาไปใส่แล้วก็จับวิน ท่านได้มิดไนท์ท่านเอาไปใส่แล้วก็จับวินแค่นั้นเองนะครับสำหรับแนวทางที่ผมเคยแนะนำไว้ มันใช้ได้ทุกแนวทางนะครับเลขกำลังวันตั้งแต่วันที่สี่เป็นต้นไปนะครับตั้งแต่ดาวโจนส์vip นะครับจนไปวนกลับมาถึงลาวกาชาดอีกวันนะครับของอีกวันนะครับมันก็ จะใช้ได้แค่ เนี่ยหกเก้าเจ็ดหนึ่งเนี่ยเขาลองเอาไปติดตามดู ส่วนดาวโจนส์สตาร์นะครับก็ลองติดตามกันดูนะครับ ดาวโจนส์สตาร์ เลขเด่น เอาชุดวินก่อนเนาะชุดวิน สามสี่หนึ่งสองหก สามสี่ หนึ่งสองหก ชุดเลขเด่น ก็คือ สามกับสี่ เลขสามกับเลขสี่ นะครับ นี่คือชุดบินของเขานะครับ หรือท่านจะเอาเลขเด่นไปจับตัวนู้นก็ได้เพราะมันติดอยู่เลขหนึ่งนะเลขหนึ่งกับเลขหกนะครับติดอยู่สองชุด คือหนึ่งกับหก ฉะนั้นตัวที่ผมจะจับผมก็จะจับไม่แค่ สามหนึ่ง สามหก สี่หนึ่งแล้วก็สี่หก สามตัวผมยังไม่จับให้นะครับก็จับให้แค่สองตัวก่อน ฉะนั้นตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นในที่ เน้นในที่เลขสี่ใครชอบเลขสามก็จับที่เลขสามเหมือนเดิมนะครับเหมือนกัน เลขสี่ก็มีสองชุดสี่หนึ่งกับสี่หก หรือท่านจะเพิ่มเติมไปก็ได้สี่เก้าแล้วก็ สี่เจ็ดเนี่ยแค่นี้นะครับ จับใส่กับเลขกำลังวันหรือท่านจะเอาสี่ไปเติมแล้วก็วินเลยนะครับ ก็ในนี้มันก็มีอยู่แล้ว ก็ต่อที่ดาวโจนส์ Midnight นะครับดาวโจนส์ Midnight ก็ชุดวิน สามหนึ่งหกเก้าเจ็ด สามหนึ่งหกเก้าเจ็ดมันก็ติดอยู่ในเลข กำลังวันนะครับ ส่วนเลขเด่น ส่วนเลขเด่นผมให้ที่สามกับหนึ่ง ก็เน้นในที่เลขสาม นะครับเน้นในที่เลขสามก็จับ สี่ชุดนะครับ ไม่ใช่สิจับตัวที่เราเน้นได้ สามหก จับเลขสามตัวเดียวนะครับ ก็สามหนึ่งเลขเด่นมาด้วยกัน สามหก สามเก้า สามเจ็ด นะครับก็มีแค่นี้นะครับ จะลองติดตามแนวทางกันดูเนาะนะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบดาวโจนส์ นะครับ ติดเลขสาม ตัวที่ผมเน้นให้ผมชอบ ตัวที่ชอบผมจับให้หนึ่งชุดแล้วกันเนาะผมจับมาที่สามหนึ่งกับสามเจ็ด นะครับสำหรับแนวทางนะครับ ดาวโจนส์สตาร์แล้วก็ดาวโจนส์มิดไนท์นะครับซึ่งก็ติดตามมาหลายวันแล้วนะครับตามแนวทางมาหลายวันแล้ววันนี้เลย แถมให้นะครับลงให้แต่หลักๆของผมมีแค่ดาวโจนส์vip นะครับส่วนดาวโจนส์สตาร์แล้วก็ดาวโจนส์มิดไนท์นะครับ ถ้าว่าผมมีเวลาคำนวณนะครับผมจะลงให้นะครับแต่ว่าไม่มีเวลาผมก็จะลงให้แค่ วี ไอ พี นะครับเพราะว่าบางที ดาวโจนส์นะครับมันใช้เวลาคิดและคำนวณนะครับสับแนวทางนี้ก็ ถือว่า ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับก็ลองนำไปไปใช้ดูนะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่สี่เดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ